สวัสดีครับพบกับlunnla Channel และนี่คือช่วงรีวิวของดี Shopee นะมากันอีกแล้วนะครับพอดี สั่งตัวนี้มานะครับเป็น Mirott Nano Spray นะเป็นสเปรย์ที่คิดค้นโดยสวทชนะครับของคนไทยนี่เองเป็นสเปรย์สำหรับการลดอาการอักเสบปวดข้อปวดเข่านะครับสำหรับคนที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าจากอาการอักเสบต่างๆนะครับสกัดจากสมุนไพรแล้วก็เอามาทำด้วยเทคโนโลยีนาโนนะครับให้มันมีการซึมซาบเร็วเงี้ยก็คือจะช่วยลดอาการได้เร็วกว่าดีกว่านะครับธรรมดาก็คืออย่างที่ทุกคนรู้นะถ้าติดตามช่องนี้มานานเนี่ยก็จะรู้ว่าแม่ผมเนี่ยจะมีอาการปวดเข่านะครับเป็นข้อเข่าเสื่อมก็ รักษาด้วยการกินน้ำมันนะครับอะโวคาโดนะครับยี่ห้ออันนาโวคาโดเนี่ยก็คือมันดีขึ้นจริงนะครับแต่ว่าถ้าช่วงไหนที่มันเว้นระยะไปเนี่ยอาการมันก็จะมาอีกนะครับแล้วก็กินพวก คอลลาเจนเสริมอย่างเงี้ยมันก็ช่วยได้นะครับแต่ว่าช่วงไหน ที่อาการมันหนักๆอย่างเงี้ยก็คือ พอมาลองกินยาแก้อักเสบแล้วเนี่ยมันอาการปวดมันลดลงนั่นหมายความว่าเข่าแม่ผมเนี่ยมันมีอาการบวมอักเสบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะต้องหามาในการชดเชยการกินยาแก้อักเสบก็คือไอ้สเปรย์ตัวนี้นะครับซึ่งผมก็ไปค้นหามานานมากๆแล้วก็เจอพอดีเลยนะครับโชคดีมากแล้ววันนี้ก็ได้ของมาที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับราคาตามนี้เลยนะครับขวดละ690 บาท นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองดูว่าโอเคแม่ผมเนี่ยใช้ไปแล้วเป็นไงนะครับก็ขวด10 กรัมนะครับขวดเล็กนิดเดียวเองนะเขาบอกว่าใช้ได้ประมาณ 80-100 ปั๊มแล้วเดี๋ยวเราลองดูว่าพอใช้ไป แล้วเนี่ยอาการมันจะดีขึ้นไหมเนาะนี่คือเจ้า Mirott นะ Nano Spray ของเราเนี่ยขวดแค่นี้แหละ10 กรัมนะครับเดี๋ยวเราจะลอง ให้แม่ทดลองใช้ดูก็เขาบอกว่า 80-100 ปั๊มนะเขาบอกอาการถ้าอาการหนักมากเนี่ยให้ฉีดวันละ3 ครั้งแต่ถ้าไม่หนักให้ฉีด2 ครั้งก็ของแม่ก็น่าจะอยู่ในหมวดหนักมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ย3 ครั้งก็จะได้ประมาณ10 กว่าวันแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า ได้ผลหรือไม่นะอ่ะแกะ เนี่ยเขาออกแบบขวดมาเป็นแบบนี้นะสามเหลี่ยม แล้วก็ โอ้ แกะไงวะ นี่
แม่นี่ของก็พอ
ไทยใช้ไทยทำนี่ขวดเป็นงี้
แค่เนี้ย
เดี๋ยวดูเข่าแม่เข่าแม่แม่บอกบวมใช่ไหมตรงไหนบวม
เนี่ยนี่ข้างนี้
ตรงปวดตรงไหนดีวะอ่ะตรงไหนปวด
ปวดหมด
เขาให้ฉีดที่ปวด <laughs> ปวดตรงไหน
ก็มันปวดหมดทั้งสองข้างเลย
อ้าวตรงที่ปวดอ่ะต
นี่นี่
รงนี้ใช่ไหม
นี่นี่
อ่ะ
เอาบอยฉีดมาไหม
นี่ ไม่แม่ต้องฉีดเองอ่ะแม่เอามือหนึ่งป้องไว้เอาข้างที่ไม่ถนัดที่จะไม่กดป้องไว้ ไม่ใช่ฉีดใส่มือต้องฉีดใส่จุดที่ปวดเลย
รู้แล้วแม่จะหาปากมันว่ามันอยู่ตรงไหน
ไม่ป้องไว้ก่อนป้องไว้ก่อนไอ้มืออ่ะป้องไว้ฉีดทีเดียว อ่ะนวดแล้วก็ตบนวดนวดตบตบไม่ทีเดียวก่อนให้มันแห้งก่อน อ่ะ
ตกยังไงเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่นวดนวดตบตบ ตรงไหนปวดอ่ะฉีดตรงนั้นแล้วก็ตบตรงนั้นนวด
ให้ครั้งเดียวฉีดครั้งเดียว
พอแห้งแห้งยัง
แห้ง
แห้งแล้วฉีดอีกที แล้วก็นวดนวดตบตบจนกว่ามันจะซึมมันจะแห้งไปเนี่ยทำเงี้ย2 ครั้ง ข้างนี้ด้วยดิ
เดี๋ยวที่เอาข้างนี้
ข้างนี้ให้แห้ง
นวดข้างนี้
นวดจนกว่ามันจะแห้งนวดนวดตบตบไปเรื่อยๆจนกว่าจะแห้ง
นี่ดูที่ เดี๋ยวนวดใหม่ได้
อ๋อแล้วก็ข้างนี้ แค่นี้ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งก็เนี้ยสองฉีด
อ้าวพออันนี้ไม่มาก
ถ้าไม่มากก็1ฉีด ถ้าอาการหนักมากก็วันละ3 ครั้งถ้าไม่มากก็วันละ2 ครั้ง
อย่างแม่นี่สองได้เดี๋ยวตอนมืดอีกครั้งตอนนอน
แล้วเดี๋ยวหมดขวดเนี้ยใกล้หมดขวดเนี้ยสัก10 วันแล้วกันเดี๋ยวเรามาสรุปอาการกันว่า มันโอเคขึ้นไหมมันดีขึ้นไหม อ่ะหลังจาก ฉีด Mirott spray มากี่วันนะครับ4 วันยัง วันนี้วันที่เท่าไหร่
สอง
ฮะ
สอง
2ไม่ใช่มั้ง
วันอาทิตย์จะไปดู
4เปล่า ไม่ใช่หมาย ถึงฉีดสเปรย์มา <laughs> วันนี้วัน
ได้4 วัน
ที่ 4แล้ว แม่ก็ยืนได้แล้วใช่ไหมยืนได้เดินได้ปกติแม่ จะลุกขึ้นเนี่ยจะต้องฉุด อันนี้ต้องฉุดไหม
ก็ได้ก็ดี ก็ไม่เป็นไรไม่ฉุดก็ลุกได้
ตอนแรกเราว่าจะ10 วันแล้วค่อยมาดูผลแต่นี่คือมันเริ่มเห็นผลตั้งแต่วันที่4แล้วเนาะ อ่ะดูอาการบวมเป็นไงลองไปเทียบดูกับ ไอคลิปแรกเอา บวมไหม
ก็ยังเป็นมาก
แต่คือเดินได้เห็นได้ชัดเจนว่าเดินได้ดีขึ้น อ่ะวิธีฉีดก็อย่างเงี้ยเหมือนเดิมเอามือป้องไว้แล้วก็
นี่ไอ้นี่มันเป็น
ฉีดตรงที่เจ็บไม่ฉีดแล้วค่อยนวด ฉีดทีนึงแล้วก็นวดนวดตบตบ อ่ะแล้วก็นวดนวดนวดตบตบให้มันแห้งก่อนแล้วค่อยฉีดอีกทีนึง นี่
อ๋อฉีดอย่างเงี้ยเลย
ใช่ ฉีดแล้วก็นวดนวดตบตบให้มันแห้งให้มันซึมไปก่อนแล้วก็ฉีดอีกทีหนึ่ง อ่ะสรุปก็คือไอ้เจ้า Mirott Nano spray นี่มันช่วยลดอาการ
ปวด
บวม
ปวด
คือจริงๆวัตถุประสงค์คุณสมบัติของมันคือการ ลดอาการ อักเสบนะเพราะว่ามันมีตัวยาสำหรับการลดอาการอักเสบแล้วก็เขาทำเป็นนาโนอ่ะก็คือมันจะซึมซาบเข้าไปเร็วเพราะฉะนั้นมันจะมีผลในการรักษาค่อนข้างเร็วนะครับก็คือ ใช้สำหรับข้อเข่าอะไรเงี้ยหรือคนที่มีอาการปวดบวมอักเสบอะไรเงี้ยก็คือใช้ได้หมด นะประมาณนั้นแต่ราคามันจะค่อนข้างสูงนิดนึง
แพงนิดนึง เยอะเลยแหละ
<laughs> แต่มันได้ผลนะ
700ดูที่เนี้ย
แต่ว่าไอ้น้ำมันมวยนั่นก็100 กว่าบาทมันก็ไม่ได้ผลนี่ ใช่ปะล่ะ
บอยอย่าไปไอ้นี่เขาไม่ได้
น้ำมันมวยมัน ก็คือแก้ขัดเคล็ดขัดยอกเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้เป็นนาโนไง ก็คือมันต้องนวดต้องซึมกว่ามันจะนวดจะซึม ก็คือสรุปอันเนี้ยมันก็คือได้ผลอย่างเห็นได้ชัดแต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วยราคาที่ค่อนข้างสูงนิดนึง
เร็วได้
ประมาณนั้นนะโอเคนะถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะไปสั่งซื้อกันได้ใน Shopee นะครับ Mirott Nano Spray นะครับสเปรย์แก้ ปวดบวมอักเสบเนาะสำหรับคนที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าแบบแม่เนี่ยนะโอเคแค่นี้ละไปละ